กลับมาด้านขวามือนะคะทาง ดร สุรเดชนะคะค่ะเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้ถือว่ามีความ unique ในแง่ของบทบาท แล้วก็หน่วยงานองค์กรค่ะ เรามีโฟกัสแล้วก็ Impact Area ในด้านไหนอย่างไรคะ
ครับก็ต้องเรียนนะครับว่า เนื่องจากว่าเราได้ร่วมรับเกียรตินะครับเข้าอยู่ในกลุ่มสถาบันการศึกษาก็จริงๆตัวเราเองเราเป็นบริษัท แต่อย่างที่เมื่อเช้าผมได้เรียนว่าเราทำงานร่วมกับหน่วยงาน เกือบทุกภาคส่วนในสังคมนะครับแล้วก็เป็นหน่วยงานที่ค่อนข้างจะมีบทบาทหรือมี Impact สำคัญด้วยนะครับหลายๆโปรเจกต์ที่เราทำไม่ว่า กับตลาดหลักทรัพย์นะครับหรือกับกระทรวงการคลัง หรือแม้แต่ในมุมอีกมุมหนึ่งที่เราทำกับสำนักงานปปชในเรื่องของ anti corruption นะครับมันก็เป็นเรื่องของความยั่งยืนที่ต้องตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ เพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่ทางทริสเราก็ตระหนักอยู่ตลอดเวลานะครับ จริงๆเราก่อตั้งมานี่ก็ถือว่าเป็นทศวรรษที่ 3 นะครับในช่วงต้นๆ เราอาจจะโฟกัสไปเรื่องของการให้credit rating ใน ตราสารหนี้ซะเยอะนะครับพอเข้าสู่ decade ที่2เนี่ยเราเริ่มเข้ามาสู่ธุรกิจที่ปรึกษา จนบริษัททริสเนี่ยเราก็แยกเป็น 2 บริษัทก็คือตัว TRIS Rating ก็ทำหน้าที่ทางด้านให้credit rating โดยเฉพาะนะครับแล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับของกลตส่วน TRIS Corporation เราทำเป็นบริษัท consult ที่จะทำซึ่งลูกค้าเราส่วนใหญ่ก็อย่างที่เรียนนะครับก็เป็นองค์กรขนาดใหญ่หรือภาครัฐ แน่นอนว่า เทรนด์ในเรื่องของการประเมินผลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับโมเดลที่ใช้ในอดีต เวลาที่ ต่างชาติหรือว่า World Bank จะก็ตามนะจะให้ทุนเข้ามากับรัฐบาลเนี่ยแน่นอนจะต้องมีเรื่องของการกำกับด้วยการประเมินผล เพราะฉะนั้นก็เราก็ทำบทบาทตรงนี้มาตลอดนะครับว่าเอ๊ะโมเดลต่างๆที่ใช้เนี่ยเราก็ใช้ตามแบบ World Bank หรือว่าตาม UN ที่กำหนดนะครับแล้วก็ใช้มาแต่แน่นอนว่าในทางปฏิบัติมันมีdetail รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องทางด้านสังคม เราก็เห็นว่าเอ๊ะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญนะครับอย่างที่เมื่อเช้าผมเรียนว่าบางครั้งเราไปเจอตอนผลลัพธ์สุดท้ายแล้วเราบอกว่าแม้แต่คนที่ เจ้าของโครงการเองยังไม่สามารถตอบได้เลยนะครับว่าเอ๊ะจะดูผลลัพธ์จากอะไรนะครับเขาก็พูดถึงว่าเราทำเสร็จนะครับตามเป้าหมายตามเบิกจ่ายได้ครบถ้วนใช้เงินเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ไม่สามารถ detect อะไรได้เลย หรือว่า observe จากอะไรได้เลยนะครับเรื่องพวกนี้เราก็เลยมองว่า มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากที่ว่า มันต้องกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นละนะครับว่าต้อง begin with the end in mind เลยนะครับว่าตอนที่คิดโครงการเนี่ยเราคิดทะลุไปถึงตอนผลลัพธ์สุดท้ายหรือเปล่านะครับถ้าเรายังไม่คิดตรงนี้เนี่ยลำบากแน่นะครับเพราะว่าเท่ากับว่าเรากำลังใช้ input โดย เรียกว่าไม่มีเป้าหมายที่แท้จริงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จริงๆก็เรียกว่า อยู่ในปรัชญาการทำงานของ TRIS นะครับบุคลากร TRIS เนี่ยเราจะทำงานกับเรื่องการประเมินผลซะเยอะนะครับเราทำให้กับรัฐวิสาหกิจประเมินโครงการประเมินส่วนราชการหรือแม้แต่ประเมินองค์กรต่างๆเนี่ย เรื่องพวกนี้ก็จะถูกปลูกฝังไปว่า ผลลัพธ์สุดท้ายเป็นสิ่งที่แม้แต่ถ้าเขายังไม่คิดถึงเราก็มีส่วนที่จะต้องผลักดันเรื่องพวกนี้เข้าไปด้วยว่าต้องให้เขาตระหนักให้ได้นะครับว่าจะต้อง คำนึงถึงตั้งแต่เริ่มต้นนะครับโมเดลต่างๆซึ่งโมเดลอย่าง Social Impact หรือว่า SROI ก็ตามเนี่ยจริงๆผมว่าเป็นโมเดลที่ดีที่ว่า มันจะมีเหมือนกับเป็นมาตรฐานว่าอย่างน้อยเนี่ยเป็นหลักการที่เขายึดได้นะครับว่าจะใช้ยังไงนะครับ บทบาทหนึ่งว่าทริสเนี่ยปัจจุบันเราขับเคลื่อนอะไรบ้างนะครับจริงๆเรื่อง CSR เนี่ยเป็นสิ่งที่องค์กรเราให้ความสำคัญมาตลอดเพราะว่าเราก็ก่อกำเนิดขึ้นจากเรียกว่าเป็นองค์กรภาครัฐนะครับที่ร่วมกันในการทำ CSR ต่างๆแต่ผมจำได้ในช่วงต้นๆที่เราทำ CSR เนี่ยเราไปทำกับ มูลนิธิ หนึ่งอยู่ในพื้นที่คลองเตย นะครับเราก็ไปบริจาคไปเราก็มองเห็นว่า เราก็ถามความต้องการเขาว่าเขาต้องการอะไรนะครับก็ปัญหาของเขาหนึ่งก็คือว่า มูลนิธิเขาเนี่ยบุคลากรเขาเนี่ยขาด skill ในเรื่องของการเขียนโปรเจกต์ นะครับเพราะว่าเขาต้องหาแหล่งทุนเพื่อเข้ามาช่วยเหลือสังคม คือเขามีจิตใจเนี่ยเขาพร้อมแล้วแต่ขาด skill นะครับเราก็เลยจัดโปรแกรมหนึ่งเข้าไปเป็นการเป็นวิทยากรเข้าไปแล้วก็เชิญวิทยากรจากภายนอกเข้ามาแล้วก็ไปจัดให้นะครับ ก็ครั้งนั้นเขาก็จะจ่ายเงินกลับมาเราก็บอกเราคงรับไม่ได้พอวิทยากร ภายนอกที่เรารู้เขาก็รู้ด้วยเขาบอกว่าเขาก็ไม่รับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วพื้นฐานของคนไทยเนี่ย เรามีจิตใจที่เอื้อเฟื้ออยู่แล้วแล้วก็พร้อมจะช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันขาด tool หรือเครื่องมือนะครับที่จะไปใช้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราผมทำงานก็จะนึกถึงตรงนี้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการขับเคลื่อนตอนนี้บทบาทหนึ่งที่เราสำคัญก็คือเราทำงานในภาครัฐวิสาหกิจนะครับระบบการประเมินผล นะครับซึ่งระบบประเมินผลใหม่ซึ่งเพิ่งเริ่มใช้ในปีนี้เองระบบประเมินผลใหม่ก็ครอบคลุมรัฐวิสาหกิจทั้งระบบก็คือ55แห่งนะครับของซึ่งก็ค่อนข้างมี Impact ในสังคมกับทางเศรษฐกิจและสังคมค่อนข้างมากระบบประเมินผลใหม่ปีนี้ที่เริ่มใช้ก็มีการให้ความสำคัญกับเรื่อง stakeholder นะครับแต่ถ้าใครที่อยู่ในวงการก็จะทราบว่าแต่เดิมเนี่ยกรอบการประเมินผลเนี่ย ด้านหนึ่งที่จะเกี่ยวข้องกับ stakeholder ได้เนี่ยจะพูดถึงเรื่อง CSR นะครับแล้วก็จะไปอยู่ในระดับที่เป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มของ leadership นะครับก็คือให้ผู้บริหารเนี่ยมีความคิดเรื่อง CSR แล้วก็อาจจะทำโปรเจกต์อะไร ซึ่งส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็แน่นอนว่าเป็น after process ก็คือเป็นกิจกรรม activity ปลูกป่าหรืออะไรตามที่เราคง
Activity บริการ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ยินนะครับ แล้วก็ ต่อมาเนี่ยเราก็มองเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่มันอาจจะไม่ได้ต้องไปสร้างความตระหนักระดับสูงต่อไป
อืม
ต้องให้เกิดการปฏิบัติการขับเคลื่อนในระดับปฏิบัติการด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเกณฑ์ปีนี้ก็จะเห็นว่ามันมีเกณฑ์เพิ่มขึ้นมานะครับที่เขียนว่าเป็นเรื่องของ
อืม
stakeholder management
ค่ะ
นะครับก็คือเรื่องของการจัดการผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย แน่นอนว่ามันมีมาตรฐานเยอะแยะ อย่างมาตรฐานสากลที่ส่วนใหญ่ใช้คือ AA 1000 นะครับที่เป็นมาตรฐานสากลที่ใช้ในเรื่องของการตั้งแต่การวิเคราะห์ว่าเออองค์กรเราทำธุรกิจเราเกี่ยวข้องกับ stakeholder ใครบ้าง แล้วก็ไปจัดการกับ stakeholder เหล่านั้นนะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้คำว่า CSR แล้วนะครับหรือว่าถ้าใช้ CSR ก็อาจจะพูดให้เข้าใจง่ายในฝั่งของปฏิบัติการคือ CSR in process นะครับซึ่งตรงนี้เราคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งอันหนึ่งที่ในบทบาทของเราที่เราพยายามขับเคลื่อน เราก็พยายามจะนำพวกนี้เข้าไปอยู่ ในกระบวนการที่เราจะ สร้างประโยชน์ให้ได้นะครับ ก็อันนี้ก็จริงก็ต้องเรียนว่าบทบาทของทริสเรามีในหลายด้าน แล้วก็ เมื่อ 7 ปีที่แล้วนะครับ เราก่อตั้งตัวสถาบันวิทยาการจัดการหรือ TRIS Academy นี้ขึ้นมา
อือฮึ
นะครับ วัตถุประสงค์สำคัญก็คือว่าเราคิดว่าประสบการณ์ที่เราอยู่ในภาครัฐรัฐวิสาหกิจแล้วก็เอกชนเนี่ย มันมีความรู้หลาย ๆ อย่าง ที่เราคิดว่ามันจำเป็นที่จะต้อง ส่งต่อแล้วก็ต่อยอดออกไปนะครับ เราก็เหมือนกับว่าความรู้ที่เรามีต้องส่งต่อไปก็ inside out ไปนะครับ ในขณะด้านหนึ่งเราก็จะพยายาม outside in นะครับ เพราะว่าในด้านของบทบาทที่เรายังทำกับรัฐวิสาหกิจราชการหรือเอกชนก็ตามเนี่ย อะไรที่เป็นเทรนด์ของโลกต่างๆเนี่ยไม่ว่าเรื่องของ
อืม อืม
SDG เรื่องของ ESG ต่างๆเนี่ยเราก็พยายามจะ นำเข้ามาผนวกในบทบาทที่เราจะส่งต่อได้
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นในตัว TRIS Academy เราก็จะทำบทบาททั้ง outside in และ inside out นะครับ เพราะฉะนั้น ในโอกาสนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทางเครือข่าย แล้วก็ ทางต้องถือว่าเป็นเพื่อนร่วมเครือข่ายที่ เดี๋ยวเราจะต้องร่วมกันนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ยาก ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง challenge มาก เพราะเรากำลังเอาเรื่องใหญ่
อืม
มาพูด
อืม
จูงใจให้คนเล็กๆทำ
อืม
นะครับ มันก็เลยต้องอาศัยพลังค่อนข้าง
อืมอืมค่ะ
เยอะ นะครับ ก็คงต้องร่วมกันครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะก็ชัดเจนมากนะคะแล้วก็บทบาทก็
ขอบคุณครับ
unique แตกต่างกันหมดนี้ก็เป็นบทบาทของการเอาองค์ความรู้และก็กรอบการบริหารจัดการบวกกับนโยบายนะพอนโยบายมาเนี่ยนะต้องบอกว่ากระเพื่อมหมด อันนี้กระเพื่อมแรงด้วยนะคะ เรื่องเกณฑ์ที่ว่านี้กำลังเป็นเรื่องฮอตฮิตมากๆในรัฐวิสาหกิจทุกหน่วยงานนะคะมันจริงๆแล้วก็ต้องเชื่อมกันอย่างทางพี่โกทางคุณสุรเดชแจ้งไว้นะคะ